งานติดตั้งบัวปูนปั้นบ้านทรงปั้นหยาก่อนอื่นก็จะต้องวัดขนาดความยาวของบัวใช้ฉากวัดเฉียงแบบ 45 องศาใช้ลูกหมูในการตัดตัดเสร็จ ก็ถึงจะนำไปทำการติดตั้งก่อนอื่นก็จะต้องรดน้ำที่บัวใส่ปูนทรายเข้าไปในบัวพอประมาณ อย่าใส่มากจนเกินไป หรืออย่าใส่น้อยจนเกินไป หลังจากนั้นก็นำบัวขึ้นไปทำการติดตั้งเคาะให้แนบสนิทกับผนัง ใช้สว่านในการเจาะนำฝังปุ๊ก PVC เบอร์ 6 สกรูเกลียวหัวแฉกขนาด 3 นิ้วในการขันยึด เมื่อติดบัวมุกหน้าบ้านด้านบนเสร็จที่เสาก็จะมีขายื่นลงมาอยู่ที่ประมาณ 15 เซนก็ทำการติดตั้งเก็บปูนส่วนเกินออก แล้วก็ทำการเก็บรอยต่อ 45 องศา หลังจากนั้นก็ทำการติดบัวปูนปั้นด้านข้างของมุกหน้าบ้าน ติดคล้ายๆกับด้านหน้าเมื่อติดเสร็จเก็บรายละเอียดเสร็จ งานออกมาก็โอเคเลยนะครับ